สวัสดีครับ ผมชื่อนายอัดนัน มะแอนะครับ อยู่สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับ ชั้นปี 1 ห้อง 1 นะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอรายวิชาการตลาดนะครับ ซึ่งรายวิชาการตลาดเรื่องกลยุทธ์ทางการตลาดนะครับ กลยุทธ์ทางการตลาดคืออะไรนะครับ กลยุทธ์ทางการตลาดนะครับ หมายถึงแบบแผนพื้นฐานหรือแนวทางที่ถูกกำหนดขึ้นสำหรับสร้างผลิตภัณฑ์ เพื่อตอบสนองความต้องการของกลุ่มเป้าหมายนั้น และตลาดเป้าหมายนั้นนะครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอผลิตภัณฑ์หรือธุรกิจเกี่ยวกับกลยุทธ์ทางการตลาดนะครับ ก็คือคาเฟ่อเมซอนนะครับ ว่าทำไมธุรกิจของเขาถึงได้โด่งดังถึงทุกวันนี้ได้นะครับ และเราก็ต้องรู้จักกลุ่มเป้าหมายของคาเฟ่อเมซอนก่อนนะครับ ว่าทำไมเขาถึงได้ประสบความสำเร็จถึงทุกวันนี้นะครับ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายของที่ชอบใช้คาเฟ่อเมซอนก็จะได้แก่ผู้ใช้รถหรือว่าคนเดินทางนะครับ เพราะว่าเวลาคนเขาเดินทางหรือว่าใช้รถเวลาเดินทางไปไหนก็ส่วนมากก็จะแวะที่ปั๊มน้ำมันนะครับ แต่ในประเทศไทยของเรานะครับ ส่วนมากก็จะเป็นปั๊มน้ำมันปตทนะครับ ที่จะมักจะเจอกลุ่มอเมซอนนะครับ ก็เลยทำให้ทุกคนที่เดินทางที่แวะปั๊มน้ำมัน ส่วนมากก็จะแวะเข้าคาเฟ่อเมซอนนะครับ ทำให้เขานั้นได้ประสบความสำเร็จถึงทุกวันนี้นะครับ ในเมื่อเรารู้กลุ่มเป้าหมายของคาเฟ่อเมซอนแล้วนะครับ แล้วก็เขามีวิธีการยังไงทำให้ประสบความสำเร็จถึงทุกวันนี้นะครับ สิ่งแรกเลยก็คือเรื่องของราคานะครับ เรื่องของราคาถือว่าเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อของลูกค้านะครับ โดยราคาคาเฟ่นั้นหรือกาแฟที่ไม่แพงจนเกินไปนะครับ แล้วก็ทำให้ผู้บริโภคนั้นจับต้องได้ จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้กาแฟอเมซอนนั้นสามารถทำกำไรได้ในแต่ละปีนะครับ อย่างที่สองก็จะเป็นการทำเลของเขานะครับ ทำเลถือได้ว่าเป็นองค์ประกอบที่สามารถตัดสินใจความสำเร็จของธุรกิจได้นะครับ ทำเลดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ซึ่งอเมซอนส่วนใหญ่ทำเลอยู่ในปั๊มน้ำมันนะครับ ทำให้ผู้สัญจรหรือนักเดินทางที่ผ่านมานะครับ สามารถหากาแฟนะครับ หรือดื่มกาแฟนะครับ ระหว่างเดินทางได้นะครับ อย่างที่สามนะครับก็คือเรื่องของรสชาตินะครับ ในเรื่องของรสชาติของกาแฟอเมซอนนะครับ สามารถสร้างความแตกต่างจากเจ้าอื่นได้นะครับ โดยรสชาติที่เข้มข้นนะครับ กับแนวคิดว่าคาเฟ่อเมซอนเข้มข้นเพื่อคนเดินทางนะครับ มีหลาย ๆ ปัจจัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาสาขานะครับ แล้วก็ภาพลักษณ์ของคาเฟ่อเมซอนนะครับทำให้เขานั้นประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ได้นะครับสำหรับการนำเสนอเรื่องกลยุทธ์ทางการตลาดนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ